รักไปอาบน้ำไหมคะอาบน้ำเร็ว
แสบตาได้เหรอ
อาบน้ำก่อนไปเนี่ยก็ไม่เอาขนตาออกอ่ะ
แต่งให้แต่งหน้า
เอาจริงเหรอเฮ้ยไม่เคยทำ โอ้ยตายตายตาย
นี่เดี๋ยวเขาแต่งหน้าให้ อุ้ยตัวหวานมากก่อนก่อนก่อนดูดิ
โอ้ยช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยตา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 จะบอดปะ
นี่
ไหนไหน
Oh my gosh
อยากร้องไห้อะ
so beautiful ไหนเริ่มตาดิ จะดู
รับไม่ได้จริงไม่ไหว มันเป็นคนไม่ไหวแล้ว
ตัวทำดีๆแล้วนะ
โอ้ยรับไม่ได้จริงลองดู
ตัวเดี๋ยวก่อน
ดูเนี่ยอ่านคอมเมนต์คือขอปิดตาก่อนรับไม่ได้จริง
ไม่ตัวทำดีๆก่อนนะตัวอยู่ดีๆก่อน
โอ้ย มันหลุดเหรอคะ
ใช่
โอ้ย
นับตาก่อน
กล้าเนาะ
ตัวอย่าดึงออกนะเราลืมตาด้วย อยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่นิ่งๆให้มันแน่นๆก่อน เอามาดูใกล้ๆดิ ตัวหวานหน้าหวานมาก
อ่ะเราจะทำอย่างนี้ไลฟ์กันนะครับข้างหนึ่งก็ได้อ่ะมาทิ้งไว้ข้างหนึ่งอ่ะโอ้ยเอาไป
ไม่จะต้องเสียอย่างนี้
เวลคัมพี่อาผอมลงแล้วสวยมาก
ไม่ได้ผอมลงเลยครับ
เป็นเทาเหรอ
ยังอ้วนเหมือนเดิม
ไม่ได้จริงๆอ่ะแย่
ชอบคน
มันสวยๆไว้มาค่ะ
มีหนวดแพะ
เติมสีปากด้วยค่ะ อุ้ยไม่ไหวจริงๆอ่ะที่รัก
เป็นคนนี่จะเป็นขนตาล่างอะ
ที่รักมันไม่ไหวจริงๆนะ โอ้ย
ตัวเป็นแบบ drag แต่งแบบ drag
ยังไม่ได้นอน
โอ้ยแสบตา
เฮ้ยพี่อยากมีเวนอีกไหมคะอยากตามไปดู
มีค่ะมีเรื่อยๆเลยเดี๋ยวอีเวนต์ไหนที่แบบว่าบอกล่วงหน้าได้เราก็จะบอกเนาะเช่นคอนเสิร์ตหรือว่าแบบ ตามอีเวนต์ต่างๆอะไรเงี้ย
ที่รักต้องประคบฝั่งนี้ด้วยนะคะมันตอนนี้ฝั่งมันหายตึง
ทำไมคะ
มันหายตึงฝั่งเดียว
ไม่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะมันจะโยกสลับกันไป
จริงเหรอ
อืม
ไม่เคยฉีดอ่ะ หรือว่าควรลอง นะคะ เรื่องตลกที่สุดของพี่หยาดค่ะ มีเรื่องไหนไม่ตลกบ้างคะ พี่หยาดสวยงามงามแล้วพ่อเอ๊ะอยากไปเจอมาก
ไม่ชอบกล้องตัวมันยืดอ่ะ
เข้ามาเหอะไม่เป็นไรนิดนึง
เจ็บ
พี่โบโยก โยกเหรอคะ ฮะอะไรคือโยกเหรอคะ โอ้ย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 มัน
รับหิ้วอะไรอ่ะ
พี่อยากรับคิ้วไอ้ไข่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่
อะไรคือไอ้ไข่อ่ะ
ได้รับ
ที่รักอะไรคือไอ้ไข่
ยังไม่เคยไปเลย เป็นน้องที่เขาแบบดังมากเลย
มาเข้ามา มานี่มา มานี่มา มานี่มา
ไม่เอามันยืด
มานี่มาไม่เอา
มันไม่เอา
อุ้มนะ อุ้มนะ
<laughs> อย่า ไม่เอามันยืด
คิ้วพี่หยาดสวยไหนโชว์คิ้วหน่อยเหรอ
ไม่เอา
ที่รักโชว์คิ้วนะโอ๊ยเหนื่อยอ่ะเหมือนออกกำลังกายแล้วตอนเนี้ย อ่ะ พี่อยากจัดคอนที่กทมหน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวมีเร็วๆนี้รอติดตามค่ะมีแน่นอนว่าเดี๋ยวคุณอศิดาการเขาก็คือจะไปเป็นแดนเซอร์ให้ประสานไปเต้นอยู่ข้างหลังก็จะอุ้ยขนตาร่วง
<laughs> ให้ทำงานที่ถนัดได้ไหมครับ
ฮะ
ให้ทำงานที่ถนัดได้ไหมครับ
ได้เลย
ถ่ายรูปเนาะ
ไม่ขายบริการ <laughs> งานที่ถนัดก็คือค้าขาย
ซื้อกุมารค่ะที่วัดไอ้ไข่สุราษฎร์ค่ะ
อืม
แต่งวันไหนคะจะให้ของค่ะ
ยังไงดี
ขอไปเจอหน้าพ่อแม่พี่หยาดก่อนนะครับ
แล้วทำยังไงมันถึงจะหายยืดอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับโบลบแอปพลิเคชันก็แล้ว
อันไม่อย่างนี้คือเราไม่ยืดนะแต่ว่าในพอคนดูอะ หน้ามันก็จะยืดออกอีกนิดนึง
อืม อ่านไหนอ่านสิ
อ๋อสวยมากแม่
พี่หยาดรู้ไหมคะว่าแฟนพี่น่ารัก
แล้วน่ารักมากจากน้องหอมเล็กนะคะ
มาจากน้องหอมเล็กอ๋อ รู้ไหมคะว่าแฟนน่ารักมาก
พี่อยากใช้ลิปของอะไรตอนนี้ก็คือใช้ทุกเกือบทุกยี่ห้อเลยนะคะ
ไม่ยืดนะคะไม่ยืดไม่ยืดไม่ยืดแล้ว
ใช้ตามที่ลูกค้าส่งมา
<laughs>
ใครส่งอะไรมาให้ก็ใช้หมดเลย
ที่รักคะที่รักคำนี้สิ
แต่วันนี้ใช้ของแม็กนะคะ
ที่รัก
ซึ่งแม็กยังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะแม็กเข้าได้นะคะ
เข้าได้เลยนะคะ
เออ
เนี่ยพรุ่งนี้เธอต้องใส่รองเท้าชูไปป่ะ
ใช่ค่ะ
กับชูสีเขียวนะ
Yeah
โอเค
จะมี featuring กับพี่โอ๊ตพี่ซานีมีแน่นอนค่ะเร็วๆนี้รอติดตามได้เลยเดี๋ยววันที่31นี้นะคะฝากตามรายการจันช็อก like a shock like a shock cinema จันช็อกโลกด้วยนะคะวันที่31นี้นะคะ
นั่นแหละ
ชอบขนตาล่างมากเห็นไหมเขาซื้อกัน
ท้อ
แม่หยาดสวยมากค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยตอนนี้ก็คือ
ครีมใต้ตาต้องเข้าแล้ว <laughs> ชอบวันนี้ครีมใต้ตาต้องเข้าแล้ว
ฮะ นอนน้อยแต่นอนนะใช่ทุกวันนี้ก็คือนอนวันละกี่ชั่วโมงคะ2-3เนาะ2-3 ชั่วโมงเพราะว่ากิจกรรมก็คือโอ้สุดปังเวอร์นะคะ กลางวันทำงานกลางคืนก็คือนั่งทำใจ นะคะ อยากให้คอเพลง How You Like That ตะดะดึงตะดะบิงบะดะบิงบะดะบิงฮ่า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 
ลิขสิทธิ์มา
How You Like That
รอชมครับ
พี่อยากจะไปรับน้องขึ้นดอยไปแน่นอนค่ะปีนี้ปกติรับน้องขึ้นดอยเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงกันยานะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์เราเกิดโควิด-19
จริงเหรอ
เนี่ยนะคะเขาก็เลยย้ายไปเป็นช่วงเดือนหลอกกับ December ภาษานะคะก็ช่วงเดือนธันวาคม
จะไปจริงเหรอครับ
ไปซึ่งหยาดเนี่ยไม่ได้ไปขึ้นดอยหลายปีแล้วเพราะว่าก่อนขึ้นดอยเพื่อนๆทุกคนก็จะว่า จากทุกที่ไงเขาก็จะไปนัดเจอกันพอนัดเจอกันปุ๊บคืนนั้นก็คือว่า
ถ้า ที่รักครับ
ปาร์ตี้สุดเหวี่ยงใช่ไหม
ที่รักครับ
ไม่ก็เลยต้องเลือกว่า
ที่รักครับ
จะปาร์ตี้ตอนกลางคืนหรือว่าจะขึ้นดอย
ที่รักครับ
ซึ่งทุกปี ไม่พูดยังไม่จบเลย
เดี๋ยวเรียกรถพยาบาลรอเนาะ
ทำไมปวดขาไม่ไหวแล้ว ตัวดึงเขาขึ้นมาเอง
ambulance อ๋อไม่
CF ขนตาค่ะ
อย่าเลยครับความสามารถเหลือล้น
แล้วพี่โบนัสไปด้วยไหมคะไปค่ะไปแน่นอน ไปขึ้นดอยกัน
เหรอ
ใช่
โบไปด้วยเหรอ
ไปด้วย ตอนนี้ติดคำว่าวาซานมากเลยในชีวิตประจำวันวาซานนะคะเอาไปใช้ได้ กับทุกสถานการณ์ พี่โบหล่อกว่าเดิมอีกพี่หยาดก็สวยขึ้นนะคะได้มาชริกิวค่ะคุณ KK เพชร1919
ขอบคุณครับ
ค่ะ อยากเรียนมช.แต่เกรดไม่ถึงอ่ะก็ไม่เป็นไรก็ปีหน้าเอาใหม่นะคะพี่หยาดผอมลงนะคะก็คือไม่ได้ผอมก็คือเป็นมุมกล้องนะคะตอนนี้น้ำหนักก็คือ แต่ก็น้ำหนักลงจริงๆโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้มาทานข้าวนะคะ
ใช่ใช่พี่อาจตัวเด็กลงครับ
รอดูรายการกับพี่คิมนะคะฝากด้วยนะคะกับพี่เจนนิเฟอร์คิมนะคะกับรายการเจคิมกินรอบวงนะเราก็ได้พาแบบไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อว่าร้านคินอยู่ตรงสยามวัน
ทำไมพี่อาจสวยขึ้นขนาดนี้จริงๆพี่อาจเขาสวยอยู่แล้วครับ จริงๆจริงๆไม่ต้องขายตลกขายสวยได้ไหม
นี่ไง ขนตาก็คือนี่เป็นอ c เซสซอรี่ได้เป็นแหวนเป็นเอยก็ได้จอยๆ
ขายขนตาไปอีก
ตอนนี้อยู่
ไม่มีแล้วก็
อยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็น่าจะได้อยู่กรุงเทพแบบยาวๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่คิดถึงเชียงใหม่มากเลย
น้องเผลอไปว่าสั้นในห้องประชุม <laughs> โอ้ยพักก่อนนะ ร้องเพลงสุดปังเวอร์ชันพี่อาจ โอ้ ให้พักเสียงบ้างครับ
พี่หยาดเข้ากล้องปกติแล้วไม่ยืดอ๋อเหรอ
อืม
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะโอ้โห
ขนตาอเนกประสงค์มาก
เออ โหมีคนดูเยอะนะเนี่ย
อืม
ทำไมตัวฮอตจัง ฮะ
กล้าเนาะ
ทำไมตัวฮอตนี้ มีสาวๆมาจีบไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ย พี่หยาดครับแม่ผมชอบพี่มาก <laughs> น่ารัก
อืม
พี่หยาดพูดเมืองโอ้ก็คือว่าแล้วแลดเลยนะคะอู้ได้โม้เลยเจ้า
ชอบพี่โบกับพี่หยาดมากค่ะน่ารักมาก
เอ อเป็นแฟนคลับรายการจีบหนูหน่อยนะคะ
พี่โบคือละมุนมากส่วน EP ของพี่หยาดหัวเราะท้องแข็งเลยค่ะ <laughs> ตึงโบค่ะตึงโบ
เออ
เอ้ยพูดเหนือไงตึงโบตึงโบแม่นก่อ
ตึงโบ ก็คือว่าโอ้ ตึงโบก็คือว่าเป็นแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างอะ ตึงโบก็ว่านี่มีตึงโบ บอกมีคนอื่นแล้วก็คือมีตึงโบคนเดียว ตึงโบตึงหยาด
เออตึงโบตึง
พูดใต้ได้ไหมนี่ก็คือว่าเป็นหนองนุ้ยนี่ก็อู้กับแหล่งใต้ได้เหมือนกันเลย เป็นคนอีสานเหมือนคนเหนือ นะคะ
อืม ตอนหนูไปสมุยพวกหนูเปิดเพลงละแม่ทั้งวันเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากที่ช่วยปั่นวิวนะคะเพราะว่าคุณ
พี่โบ
อาศิราการคนเดียวก็ไปกี่ล้านวิวแล้วคะ นับได้ไหมว่าดูทั้งหมดกี่รอบแล้ว
ไม่รู้ครับไม่ได้นับ
กี่รอบแล้ว
ไม่รู้
เป็นกำลังใจให้น้องๆน้องด้วยนะคะนักเรียนนักศึกษาต่างๆที่กำลัง
เออ ทำกันบ้านอยู่
ช่วงนี้น่าจะแบบว่าทำโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็การบ้านนะคะก็อยู่เป็นเพื่อนกัน
อืม
นะคะ
ในค่ำคืนนี้ ที่นั่งนิ่มไหมครับ
ฮะ
ที่นั่งนิ่มไหม
ดีจอยๆ แล้วยังไง
เนี่ยก็ดูโบก็เข้ามาคุยนะครับ
หรอใครอยากมาจอยด้วยก็ได้อย่างนี้หรอ
เนี่ยเอามาจอยไหมเนี่ยมีคนจริงๆมีคน request มาอยู่ มา
อ๋อ
ก็รับเข้ามาอย่างงี้
อ๋อ
ใช่ขอกำลังใจอ่านหนังสือหน่อย
<laughs>